จะไม่มีคำถาม
ใช่ครับผม อ่ะอ่ะท่าน
ค่ะวันนี้ค่ะแถลงข่าว
อยากให้พูดถึงกิจกรรมนี้ครับที่มาที่ไปยังไงบ้าง
เอ่อในนามของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาตินะครับหรือ เอ็น ไอ เอ นั้นเนี่ย เราอยากจะจัดงานวิ่งเป็นครั้งแรกของ เอ็น ไอ เอ เลยนะครับเราอยากจะพิสูจน์ให้เห็นว่านวัตกรรมนั้นเนี่ยมีอยู่ทุกที่ รวมทั้งในวงการวิ่งด้วย นะครับวันนี้เราโชว์ให้เห็นแล้ว บูธเนี่ย สักสิบบูธได้มั้ยเป็นเรื่องนวัตกรรมทั้งหมดเลย ท่านคงไม่เคยเห็นรองเท้า ที่ดีไซน์มาเพื่อการวิ่ง เจลเพื่อช่วยในการวิ่งแอปพลิเคชันทั้งหลายทั้งหมดเนี่ย ผมเชื่อว่าอยู่ในวงการวิ่งได้ทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปของการจัดงานครั้งนี้ ครั้งแรกเท่านั้นเองนะครับเราไม่คิดว่าจะได้รับการตอบตอบรับขนาดนี้ โซเอาหมดแล้ว
ทรงเรา
โซเอาหมดแล้วเดี๋ยวพี่เติ้ลจะบอกเองว่าโซเอาหมดแล้วจะทำยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปครับ
ครับ
ค่ะพี่เติ้ลค่ะ
เชิญครับ
อย่าง อย่างอันนี้ครับได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานไหนบ้างฮะ
เชิญเติ้ล
อ๋อเรื่องนี้นะได้รับการสนับสนุนจากทางกทมเองนะคะ ทั้งกทมแล้วก็ทางบริษัทเอกชนต่างๆ แล้วก็ตัวของหน่วยงานพันธมิตรที่จะมีส่วนร่วมในการที่จัดงานวิ่งในครั้งนี้ เราเห็นได้ว่าอย่างสสสก็เป็นหนึ่งหน่วยงานที่สนับสนุนเราในเรื่องนี้ด้วย ฉะนั้นทั้งภาครัฐเอกชนก็มีส่วนหนุนกำลังในการทำ Innovation Thailand Run ในครั้งนี้ค่ะ
อย่างมันมีความพิเศษยังไงบ้างครับต่างจากที่ที่อื่นยังไงบ้างฮะ
ต่างจากงานวิ่งอื่นทั่วไปแน่นอนนะ เพราะว่างานวิ่งอื่นเนี่ยอาจจะมี gadget เป็นสิ่งอื่น แต่ของเรางานวิ่งของเราเนี่ยจะโชว์เรื่องของนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการออกกำลังกาย เรื่องของการวิ่งการจัดอีเวนต์ตั้งแต่การลงทะเบียนการใช้อุปกรณ์ต่างๆ เสื้อผ้า หรือแม้กระทั่งตัวของตัวไอตัวที่ห้อย bib ต่างๆเหล่านี้ก็มาจากรีไซเคิลและตัวเสื้อที่มาจากนวัตกรรมใดๆที่ไม่ได้ใช้น้ำในการย้อม ตัวอุปกรณ์ในการจับระยะจับใบหน้าในการถ่ายรูปอย่างเงี้ยปกติ
เอ ไอ
เอ ไอ ต่างๆช่วยจับทั้งหมดมา รวมถึงเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยหลังจากที่เราวิ่งออกแล้วเนี่ยจะมีอะไรที่ช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อ หรือเรื่องของอาหารเสริมต่างๆ
อาหารเสร็จ
เหล่านี้ จะเห็นว่านวัตกรรมเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำ sport tech ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เรื่อง health tech ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้มันจะอยู่ในไลฟ์สไตล์ที่ทำให้ประเทศไทยหรือทำให้คนไทยเราเนี่ยสัมผัสนวัตกรรมเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากขึ้น การออกกำลังกายจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะจะมีนวัตกรรมเข้ามาอยู่เป็นมิติหนึ่งเข้ามาด้วยค่ะ
ครับ
สุดท้ายเรื่องพื้นที่ด้วยนะ
อืม
พื้นที่ที่จะเป็นพื้นที่ที่เหมาะสำหรับการวิ่ง
ครับ
ก็เป็น Innovation District อันหนึ่ง
ครับท็อปบ้างครับความรู้สึกครับ
อ่ะถามพี่ท็อปบ้างค่ะวันนี้มา
ครับครับ
คือต้องต้องบอกเลยพอทาง เอ็น ไอ เอ เนี่ยจัดงานวิ่งในครั้งนี้เนี่ยนะครับผมก็รู้สึกตื่นเต้นมากเพราะว่าตัวผมเองผมก็ชอบชอบการวิ่งอยู่แล้วแล้วก็โดยเฉพาะวิ่ง outdoor วิ่งสวนอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ที่ตื่นเต้นต่อไปก็คือการนำเอานวัตกรรม ที่ ทั้งสองท่านได้ได้บอกมามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมด้วยนะครับเอ่อหลาย ๆ ท่านหลาย ๆ ประชาชนหลาย ๆ คนก็อาจจะยังยังไม่เข้าใจเหมือนกับผมว่าเฮ้ย นวัตกรรมเนี่ยมันมันสามารถเชื่อมโยงกับการวิ่งการดูแลสุขภาพเอ่อเชื่อมโยงกับไลฟ์สไตล์ได้ยังไงนะครับก็เราก็จะงานในวันงานเราก็จะได้เห็นเลยว่ามีหลาย ๆ อย่างที่เป็นนวัตกรรมนวัตกรรมที่คนไทยเนี่ยคิดค้น แล้วก็นำมาสามารถนำมาใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเอ่อ energy gel โปรตีนนะครับ รวมถึงเอ่อน้ำมันนะฮะสำหรับนวดผ่อนคลายนะครับ หลังจากการออกกำลังกายด้วยนะครับ จริงๆแล้วมีหลากหลายอย่างเลย ที่ที่เอ่อทาง เอ็น ไอ เอ เนี่ยได้ได้รวมทั้งผู้ประกอบการเนี่ยได้นำมาเปิดบูธในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ด้วยครับ
สุดท้ายครับฝากกิจกรรมหน่อยครับประเภทติดตามอะไรกันได้ที่ไหนบ้างครับ
ครับ
ค่ะก็การวิ่งทั้งหมดนะจะแบ่งเป็นทั้งหมด สี่ ระยะนะคะ วิ่งจาก สามสวนที่บอกเมื่อกี้ ก็คือสวนรถไฟสวนจตุจักรแล้วก็สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ทั้งสี่ระยะเนี่ยจะมีตั้งแต่เรื่องของฮาฟมาราธอนนะก็คือ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโล แล้วก็มินิมาราธอนนะ สิบจุดห้า กิโล แล้วก็มีไมโครนะประมาณ สองจุดสี่ ไมโครนี่ประมาณ ห้าจุดห้า แล้วก็มีเรื่องของนาโนคือเล็กสุดก็คือ สองจุดสี่ ซึ่งทั้ง สี่ ระยะเนี้ยจะมีเสื้อที่หลากหลายสไตล์ แล้วแต่ดีไซน์ที่ทุกคนจะชอบนะแต่อยากจะเชิญชวนทุกคนนะ ไม่ว่าคุณจะมีพละกำลังในการวิ่งขนาดไหน ทั้ง สี่ ระยะน่าจะ fit in กับความสนใจของแต่ละคนได้ และอยากเชิญชวนทุกคนนะว่างานวิ่งครั้งนี้ Thailand Innovation Run เป็นครั้งแรกที่สำนักงานเราจัด แล้วเรามีความตั้งใจจริง ๆ ว่า Innovation Thailand Run ครั้งนี้จะประสบความสำเร็จ และจะเป็นหนึ่งในการโชว์นวัตกรรมของประเทศไทย และทำให้ทุกคนรู้จักย่านนวัตกรรมต่างๆ ที่เราทำร่วมกับกทมที่เป็นเรื่องของไลฟ์สไตล์และก็การออกกำลังกาย ก็มาเป็นส่วนหนึ่งนะของ Innovation Thailand Run ร่วมกันในปีนี้ค่ะ
ครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณสื่อมวลชนมากนะครับ
ขอบคุณนะ
ครับ
ที่ช่วยแถลงข่าวให้เราครับขอบคุณมากครับ
คะ ได้ค่ะ
อ่ะพักก่อน
ขออนุญาตมือถือนิดนึงครับมือถือนะครับหนึ่งสองสามครับขอบคุณครับ
โอเคครับเรียบร้อยครับ
นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณท่านมากครับขอบคุณท่านมาก
วิ่งวันที่หนึ่งนะคะ
วิ่งวิ่ง
หนึ่ง